ผมได้ทำการบินกลับมาที่ประเทศเก่าของเรานะครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าเรามาเอาของแล้วกันนะครับนะผมจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราก็มาแวะทำงานด้วยนะครับผม frame rate ก็ยังต่ำเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับผมไปเดี๋ยววันนี้มาขุดขุดร่องชักร่องชักร่องนะครับผม อ่า frame rate ยังต่ำเหมือนเดิมเดี๋ยวถ้าต่ำยังไงก็เดี๋ยวผมเอาเอาขึ้นอีกแล้วกันนะครับ อันนี้มันเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยอ่าพี่พี่ลิฟ โอ้เหลือสามห้าเองว่ะ อ๋อ อ๋อสามศูนย์ห้าก็อยู่นู่นนี่ว่ะ เดี๋ยว เจ ซี บี ดีกว่าพี่ผมว่าพี่พักไปพักผ่อนด้วยสามศูนย์ห้าอยู่ตรงนี้นะครับ คืองานตรงนี้มันเยอะชิบหายเลยคุณผู้ชมโอ้ยี่ยี่สิบแปดเฟรมเองเหรอ โอ้พระเจ้าเอ้ยเดี๋ยวกันนะแม่งคันไหนเป็นคันไหนลืมไปหมดแล้วเนี่ย โอ้พระเจ้าเอออ่ะเดี๋ยวขับ เจ ซี บี แล้วกันนะคุณผู้ชมครับ ขับ เจ ซี บี นะครับผมมา อยู่ประเทศนู้นไม่ค่อยได้ขับเลยคุณผู้ชมเอาทำไมแต่ไม่ดังอ่ะ ทำไมแต่ไม่ดังวะ ผมงงชิบหายเลยน่ะ นี่ครับสามสิบเจ็ดเฟรมข้างในเท่าไหร่ข้างในสามสี่สามสามสามสี่ สามสิบเจ็ดสามสิบแปดเอ้ยทำไม คือ map เนี้ยคือ frame rate ไม่กินเท่าเท่า map ใหม่นะคุณผู้ชม คือ map นี้นี่คือ frame rate ก็ ปกตินะครับแต่ไอ้ map นั้นนะคือแบบโอ้ frame rate แบบกินมหาศาลเลยอะ เดี๋ยวผมผมลองปรับอ่าระดับเงามันลงมาอีกดิอ่า อ่าไอตัวเนี้ยสามสองเนี่ยอ่าผมลองปรับดูนะ อ่าเห็นไหม ลื่นขึ้นไหมลื่นนิดนึงนิดนึงนิดนึงอ่านิดนึงก็ยังถือว่าดีอยู่ป้า แต่แต่ไม่ดังว่ะคุณผู้ชม เงินแบบนี้แม่งมียี่สิบสองล้านอ่ะ เหมือนปั๊มเอาอ่ะคุณผู้ชม โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแวะแวะมาแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวกลับไป เดี๋ยวกลับไปนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปเดี๋ยวผมกลับไป เพราะว่างานนู้นอ่ะมันมี มันมีแต่งานเดิมๆไงนะครับผม อ่าเดี๋ยวจะเบื่อกันนะมันต้องแบบว่าสลับกันไปสลับกันมาหน่อยแล้วแล้วกันนะคุณผู้ชม โอ้ไม่ถึงเหรอ อ๋อได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ชื่อมาเทไป เกือบไม่ถึงว่ะคุณผู้ชม ชึบอ่า อ่าปัจจัยหลักขึ้นอยู่กับคนขับแล้วกันนะคุณผู้ชมครับนี่สำหรับ แคทอ่าสำหรับอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่า ตัว เจ ซี บี แล้วกันนะครับผม เจ ซี บี เจ ซี บี นะครับผม เจ ซี บี กันเลย ไม่รู้ว่ารุ่นหน้าจะมีอะไรนะครับผม อยากได้เป็นโกเบมากเลยนะครับคุณผู้ชม อยากได้เป็นโกเบมากเลยโกเบมากเลย งานชักลอกนี่เหลืออีกเยอะนะครับผม แต่ไม่ดังว่ะโอ้อะไรวะ อ่าไปครับชิวๆครับชิวๆ นี่ขุดขุดร่องลึกเกิน <laughs> อันนี้ขุดอันนี้ขุดอ่าขุดกว้างไปนะครับคุณผู้ชมอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับผม อืออ่า โอ้โหเราจะทะลุกันยังไงวะน่ะ เอาเฮ้ยทำไมเดินไม่ได้วะ เอา เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมันคนละฝั่งคนละอะไรอย่างงี้วะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะเมื่อกี้มันแบบว่าอ่า control มันไม่ได้ตั้งค่าก็ว่าอยู่ทำไมมันบีบแต่ไม่ได้อันนี้บีบได้แล้วนะครับ control มันตั้งค่ามั่วเมื่อกี้เออ นะผมมันมันมันไม่ตั้งมันไม่ได้ตั้งตรงที่เราตั้งไว้ไงคุณผู้ชม คือเอาละอันนี้ครับเทไปเลยครับผมเทมาเลย จวดแล้วครับโอ้โหดินอ่อนมากคุณผู้ชม โอ้โห เจ ซี บี ครับผม เจ ซี บี ว้ากลับมาบ้านเก่านะครับคุณผู้ชมครับประเทศเก่าแล้วกันนะคุณผู้ชมครับกระบอกสีดำนะครับกระบอกสีดำใบแท็กแปดสิบเซนนะครับ roller แปดตัวนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นช่วงล่าง แอ ล ซี นะครับ น้ำหนักเกือบเกือบยี่สิบสี่ตันนะครับคุณผู้ชมครับเทียบเท่ากับแคทสามสองสาม เจ ซี นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับคันนี้นะ ใหญ่กว่าโกเบสองหนึ่งศูนย์นะครับ แต่ดูรูปทรงเนี่ยเหมือนไม่ใหญ่เลยเนาะ เออมา ก็ความแรงเขาก็ตามขนาดของรถนั่นแหละคุณผู้ชมไม่ได้แรงอะไรมากเวอร์วังมากมายนะครับ ก็พอตักดินได้พอขุดได้นะครับแล้วก็ <laughs> แต่ว่าเขาก็อาจจะได้น้อยๆหน่อยนะครับนะ กระบอกสีดำ นะครับไม่ใช่กระบอกสีแดง กระบอกสีแดงมีปะไม่น่ามีหรอกเนาะบอกสีแดงเนาะ เออเอาละครับผม อ่า โอ้โหดัน <laughs> ดันไม่อยากจะไปเลยอ่ะคุณผู้ชมมันแรงมันน้อยนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับถ้าขับคันนี้นะครับแรงมันน้อยแรงมันน้อย แรงน้อยมากครับต้องใจเย็นๆนะคุณผู้ชมถ้าจะขับอ่ะ นะครับผม อือโอ้โห เนี่ยแรงน้อยมาก ชักล่องครับงานชักล่องเดี๋ยวน่าจะมีวางท่อนะครับโอ้งานนี้อีกยาวเลยครับคุณผู้ชมครับ งานนี้อีกยาวงานนี้อีกยาว ถอยครับถอยถอยเลย อึ๊บอ่ะ เออเราวางไว้ตรงกลางนี้ก็ได้นี่หว่า มาถ้าเราดูมุมมองภายในมันจะเห็นชัดมากนะครับ อ่าใส่ไปครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวจะอยู่ประเทศนี้ประมาณสักสองสามคลิปแล้วกันนะคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปประเทศเดิมนะครับเพราะว่าเราไปรับงานฝั่งนู้นไว้ไงเราจะกลับมาฝั่งนี้คือ ไม่ได้นะครับผมเราต้องไปทำฝั่งนู้นให้มันเสร็จนะครับ เดี๋ยวพอเคลียร์อะไรฝั่งนู้นเสร็จก็เดี๋ยวจะกลับมาประเทศนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะไปไปกลับกลับอย่างนี้แหละนะครับสลับกันไปสลับกันมาอยู่อย่างนี้แหละ คิดว่านะหลังจากนี้นะไม่น่าจะทำยาวแล้วนะครับ ทำยาวไอ้นู่นยาวไม่ไหวนะครับผม เอออ่ะ เดี๋ยวผมต้องไปนั่งปรับกราฟิกให้มันพอดีอีกเนี่ยคุณผู้ชม มัน หน่วงชิบหายเลย ยิ่ง map นู้นยิ่งหน่วงนะครับ frame rate โคตรต่ำอ่ะ อ่าดึงมาครับดึงมา ยาวไปครับยาวป้า คือถามว่ามันแรงไหมมันก็แรงอยู่นะแต่ว่ามันแรงน้อยนะครับคันนี้ เราต้องพยายามอย่าให้บุ้งกี่มันจมดินอ่ะคุณผู้ชมต้องให้มันลอยอยู่ตลอดนะครับ ปึ๊บมา โอ้อาร์มดึงเข้ามาช้ามากเลย มีแผ่นเหล็กเสริมพิเศษนะครับคุณผู้ชมแต่ไม่มีสามแฉกนะครับ ซานี่สามศูนย์ห้าจะมีสามแฉกนะครับอันนี้ผมเดินอย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้ดูหลังเลยว่ะ เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์หลังก่อน โอ้โหหมุนช้ามาก อืดเออดันดินนี่คนละสไตล์กันเลยนะครับฝั่งนู้นจะเป็นหินเป็นดินดานนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นดินแบบดินจ๋าเลยอ่ะ โอ้โหสุดยอดว่ะ อันนี้เป็นดินดินแบบโอ้ดินจ๋าๆเลยคุณผู้ชมหมุนช้าชิบหายเลย ไม่เหมือนรถยี่สิบตันอ่ะเหมือนรถเหมืองใหญ่ๆอ่ะหมุนแบบหมุนช้ามากเลยอ่ะ นะครับ หมุนช้าจริง เออขึ้นไปอันนี้ผมไม่ได้มองเลยนะผมกด กดเดินเลยนะให้มันเดินเองเลยนะ จะมันจะเหยียบอะไรก็ช่างมันอ่ะ นี่ครับ เพราะว่ามันจะลึกยังไงบูมเราก็ลงถึงอยู่แล้วอ่ะคุณผู้ชมนะครับ เนี่ยบูมเรายังไงมันก็ลงถึงอยู่แล้วอ่ะ ไม่ต้องกลัว ยังไงก็ได้นะครับผม เนี่ยสบายสบายชิวๆครับผมจัดไปเลยครับจัดไปเลย เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วยังไม่จบอ่ะคุณผู้ชม ไม่จบเฉยเลยว่ะ ไม่จบเฉยไม่จบเฉย เหลืออยู่ฝั่งนู้นนิดนึง โอ้เดี๋ยววิดีโอหน้าจะเอาสามศูนย์ห้ามาขุดแล้วกันนะคุณผู้ชม นะครับผมสามศูนย์ห้าผมบอกได้เลยว่าตอนนี้เป็นรถที่ที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม ตอนแรกตอนแรกเป็นรถที่ยังไม่ดีนะครับตอนนี้ก็ดีที่สุดแล้วนะครับ อ่า อ่ามันเหลือแค่มันเหลือตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เออโอเคผมปิดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมก็ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับ เก้าแปดเฉยเลยว่ะ เดี๋ยวค่อยหาจุดบกพร่องแล้วกันเนาะแหมจะกระตรงไหนก็ไม่รู้ <laughs> สวัสดีครับ